มจินี่คนนี้ เอาไว้นี่ เอาไปให้คุณยายก่อน เอาเอาไอ้มันจะขวม
อ๋อมามานั่งกินด้วย
ลูกสาว ร้อนนะคะ
โอ้บัดแง่น่ะแหม่ทางเดียวเขาบ้าน ไว้สั้นน่ะมองต้นอาล่างหลายๆต้นอาล่างไงใส่มือเลย มันจะมีอันอาล่าพักรถบ่ เขามันจะมาใส่มือนั่นล่ะ บ้านนั้นโคตรเด็ด ไอ้บ้านนั้นเนี่ยเออมันมีบ้านคนอยู่ในซอยน่ะเด็ดที่เป็นทางแดงอะ เขาเจ้าเขียนแล้วนี่เขาเจ้าจะเฮ็ดไปฮอดเลยเลยนี่
เดี๋ยว ไอ้อย่าเพิ่งเอาใส่
เขาเลยเป็นเส้นเส้น
ไอ้อย่าเพิ่งเอาใส่ เดี๋ยวเอามีดอันนี้ก่อน
ไอ้ล่ะพอไปเร็วเร็ว
นี่นี่สุกแล้วเนี่ย เอา
นะ เดี๋ยวนี้ไม่ห้างจะพยายามติดจัดปีละเทื่อจะดอกเปิดสวน เรื่องอสมเขานี่ล่ะ
ตั้งกล้อง
ปีหน้าเดียวเขาจะตีมาเต้นป่ะเนี่ย
เออแม่เฒ่าเจ้าว่าทำไว้
ได้ได้กัน
ว่ายายเล็กร้องนะ
กับวันแน่ได้ล่ะ เดจ้อน้อยวันแน่
มีสิทธิ์
อยู่สายหลังหมู่สองมีอสมจักคนคือว่าบออดชวนมาเบิด
ส่วนเบิร์ดอยู่ค่ะส่งไปในไลน์อยู่มาบ่ถือว่าจัก
เอาไข่
<laughs>